ผู้จัดการสหกรณ์โคนมมวกเหล็กนะคะ แล้วก็
กับท่านอำเภอท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายสหนนท์ชัยสาธินันท์สหกรณ์จังหวัดสระบุรี ในเรื่องงบประมาณนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งและในลำดับต่อไปกับผมขออนุญาตให้ผู้แทนคณะ
เก้าหนึ่งเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อสมาชิกสหกรณ์
ท่านเอกพรจุ้ยสำราญที่รักและเคารพครับ ท่านศักดิ์นายอำเภอ เอ่อ พวกเนี่ยมีกิจกรรมกันตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ ผมเป็นคนโชคดีเล็กน้อยนะครับ ที่แล้วผมก็ นำเรียนว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปโคราชต่อ
คนต่อ นสพวรวิทย์ค่ะ แข็งแรงทุกต้นนะคะ ทีมงานแนะนำนิดนึงค่ะ ช่วยมีท่านท่านนายอำเภอมวกเหล็กนะคะ ได้ ร่วมแปลงด้วยนะคะ จุดจุด เชิญค่ะ ค่ะและเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านหัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่นะคะเชิญลุกมาได้เลยค่ะ